One, two, three, four.
สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนเพลง เพียงพอนะครับ เริ่มจาก เราเราจะจับคอร์ด B นะครับ แต่ว่าใช้นิ้วโป้งนะครับ จับหลังคอเนี่ย ให้มัน ต่ำๆหน่อยครับ เพราะว่าถ้าจับสูงอ่ะเราจะแบบกางนิ้วลำบากครับ ต้องใช้กางนิ้วอย่างนี้นะครับ ก็คือ เนี่ยต่ำๆได้ยิ่งดีครับ โอเคนะครับ เราจะเริ่มจากคอร์ด B นะครับ เอ่อมิวสายไปสองที แล้วก็ อย่างนี้นะครับ ถ้าถ้าเกิดดีดไม่ทันก็ดีดสลับก็ได้ครับ อย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดดีดทันก็ดีดลงก็ได้ โอเคนะครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ สอง เมื่อกี้ สอง สอง แล้วก็สอง สี่พร้อมกัน เปิดนะครับ แล้วก็มิวสองใหม่ มิวสองใหม่ แล้วก็เป็นสี่กับหกนะครับ นะครับ แล้วก็กลับมาสอง ก็คือที่เป็นสายตามทั้งหมดใช้มิวนะครับ อย่างนี้ครับ นะครับ ต่อไป มิวสอง แล้วก็สี่สี่ แล้วก็สอง แล้วก็ สี่สาม ผมจะดีช้าๆนะครับ นี่นะครับคอร์ด B ต่อไปคอร์ด E ครับ ก็จะเป็นใช้นิ้ว ทาบไปสองเส้นครับศูนย์ ศูนย์ แล้วก็สอง สอง อย่างนี้ครับ แล้วก็ ศูนย์ สอง สี่ แล้วก็ศูนย์ สอง สอง อย่างนี้นะครับ แล้วก็ศูนย์ ทีนี้จะเป็นสอง สองแล้วก็สี่นี่ครับ แล้วก็ศูนย์ แล้วก็สอง สอง สาม เอ่อก่อนก่อนจะจะส่งไปท่อนคอร์ด B ครับมันจะมีตรงที่เราจะเล่นสอง สอง สอง สามใช่ไหมครับ แต่ว่าเราจะตบสามลงมาสี่ อย่างนี้นะครับ ผมจะดีดช้าๆหน่อยนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็กลับไปที่ B เหมือนเดิมครับ ท่อนท่อนที่สองนะครับคอร์ด B เนี่ยจะมีตบ ตบ ตบเหมือนคอร์ด E ครับ นี่ครับ นี่ครับ โอเคพอได้เนาะ <laughs> ขอบคุณครับ